สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมมันหวานญี่ปุ่น คล้ายๆกับในร้านกาแฟดัง สูตรนี้ทำออกมาแป้งยืดไส้นุ่ม อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำไส้มันหวานกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือมันหวานญี่ปุ่นนะคะ แม่ซีได้มาจากแมคโคร บิ๊กซีโลตัสก็มีขายค่ะ ตามมาด้วยเนยสดรสจืด วางไว้นอกตู้เย็นให้นิ่มก่อนนะคะ หรือใครจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ค่ะ เกลือป่น ถ้าใครใช้เป็นเนยเค็มให้ตัดตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยน้ำผึ้ง แม่ซีใช้ตัวนี้ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ มาเริ่มทำโดยการล้างมันหวานให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ เวลานำไปนึ่งเนี่ยจะได้สุกง่ายๆค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางน้ำเดือดจัดเป็นเวลา 30 นาที หรือจนกว่ามันจะสุกดีค่ะ มันหวานญี่ปุ่นที่นึ่งสุกแล้วพักให้เย็นสนิท จากนั้นก็ปอกเปลือกใส่ชามผสม ปริมาณหัวมันที่ใช้นะคะ ประมาณ 2 หัวค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 500 กรัม น้ำหนักก่อนนึ่งนะคะ ปอกเปลือกใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็บดให้ละเอียดค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้มี texture ให้รู้สึกว่าได้เคี้ยวก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ พอละเอียดดีแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ หยิบมือเดียวก็พอ ประมาณนี้ค่ะ น้ำผึ้ง แม่ซีอยากได้ความหอมนะคะ ก็เลยใส่น้ำผึ้ง ใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ และเนยสดรสจืด นิ่มๆนะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทำง่ายมาก พอเข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ดูสีนะคะ ถ้าเกิดว่าสีมันไม่สดเนี่ย เราสามารถแต่งสีได้ค่ะ โดยใช้สีเหลืองไข่นะคะ หยดลงไป สักประมาณ 2-3 หยดก็ได้ค่ะ สีก็จะสวยขึ้นนะคะ พอได้สีที่เราพอใจแล้วก็ชิมรสค่ะ ให้ได้ความหวานที่ต้องการนะคะ รสหวานเท่านี้แม่ซีก็พอใจแล้วค่ะ ความหวานนะคะ เกิดจากมันหวานญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าแต่ละล็อตเนี่ยหวานมากหวานน้อยไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นชิมรสค่ะ ถ้าเกิดว่าหวานน้อยไปสามารถเพิ่มน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งได้ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามันหวานพอใจอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาลก็ได้ค่ะ ทำไส้เสร็จก็พักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งกันนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือแป้งขนมปัง ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่ขายอยู่ในไทยนะคะ ตามมาด้วยแป้งเกาหลีค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเคยใช้แป้งไทยในการทำขนมตัวนี้ ก็คือแป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวเหนียว ปรากฏว่าขนมแป้งไม่ยืดไม่เหมือน original นะคะ ฉะนั้นถ้าอยากให้แป้งยืดให้เหมือนในร้านกาแฟร้านดัง จะต้องใช้แป้งเกาหลีเท่านั้นค่ะ ทั้ง 3 ถุงเนี่ยแม่ซีสั่งมาจากร้านในไทยที่เขานำเข้านะคะ เป็นแป้งตระกูล Pinesoft ค่ะ ก็จะมี Pinesoft 202 Pinesoft C แล้วก็ Pinesoft T ค่ะ นี่คือขนาดแบ่งขายนะคะ ถ้าขนาดจริงเนี่ยจะเป็นถุงละ 2 กิโลกรัมกับ 10 กิโลกรัมค่ะสำหรับแหล่งหาซื้อเดี๋ยวแม่ซีจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด ฉะนั้นสามารถทักไปถามราคา ทักหาซื้อได้โดยที่ไม่ต้องอ้างแม่ซีเลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็คือน้ำผึ้ง น้ำมันรำข้าว ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เกลือป่น น้ำเย็น ไข่ไก่แช่เย็น แล้วก็สุดท้ายเนยสดรสจืดนิ่มๆค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้เครื่องนวดแป้งพี่หมีหรือว่ายี่ห้อแบรนด์นั่นเองค่ะ เพราะว่าโถเนี่ยจะเป็นเทฟลอนจะสะดวกในการนวดแป้งนะคะ ใส่แป้งทั้ง 4 ชนิดแล้วก็เกลือลงไปค่ะ แม่ซีผสมกันไว้แล้วนะคะ เนื่องจากแป้งตระกูล Pinesoft เนี่ยค่อนข้างอุ้มน้ำจะทำให้แป้งแฉะง่าย ฉะนั้น trick นะคะ จะต้องนำโถตีเนี่ยไปแช่ freeze สัก 10-15 นาทีให้เย็นจัดค่ะ น้ำเปล่า ไข่ไก่ หรือว่าเนยจะต้องเย็นด้วยเช่นกันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟอง น้ำมันพืช น้ำผึ้งนะคะ น้ำเย็นจัด เนยยังไม่ต้องใส่ค่ะ ปิดฝา พอแป้งเริ่มเข้ากันก็ใส่เนยได้เลยค่ะ เนยนิ่มแต่ว่ายังมีความเย็นอยู่นะคะ แล้วก็นวดต่อไปจนกระทั่งแป้งเนียนดีค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ให้ดูลักษณะแป้งนะคะ จะหลุดร่อนออกมาจากโถค่ะ แล้วก็ความยืดหยุ่นที่ได้ประมาณนี้ เป็นอันใช้ได้ค่ะ วางแป้งไว้ในชามผสมค่ะ หาผ้าขาวบางมาปิดไว้เพื่อป้องกันแป้งแห้ง เราจะพักแป้งไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบเวลาก็นำแป้งแล้วก็ไส้มาแบ่งให้ได้อย่างละ 10 ก้อนเท่าๆกันค่ะ ไส้นะคะ ให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อน เวลานำมาปั้นจะได้ไม่ติดมือ แล้วก็ปั้นให้มีลักษณะเรียวยาว คล้ายๆลูกรักบี้แบบนี้เลยค่ะ และก่อนจะขึ้นรูปให้คลึงแป้งให้เนียนก่อนค่ะ เหมือนทำขนมปังนะคะ พับสี่มุมเข้าแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ คลึงให้เนียนค่ะ แบบนี้ ทำให้ครบทุกก้อนนะคะ มาถึงขั้นตอนการขึ้นรูปกันแล้วค่ะ หยิบแป้งขึ้นมา1ก้อนที่เหลือคลุมผ้าไว้เหมือนเดิมเพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ พลิกเอาด้านก้นขึ้น กดนิดนึงค่ะ แล้วก็รีด ไม่ต้องบางมากนะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็ หยิบไส้วางลงไป ปิดให้มิดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จัดทรงให้คล้ายๆกับมันเทศค่ะ มันหวานนะคะ ประมาณนี้ ดูกันอีกชิ้นค่ะ คลุมผ้าไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะนำมาคลุกกับผงมันม่วงค่ะ แม่ซีใช้ผงมันม่วง2ตัวนะ เป็นสีอ่อนกับสีธรรมดาค่ะ เดี๋ยวให้ดูถุงค่ะ สีเข้มเนี่ยจะใช้ของ Sunsafe นะคะ ไม่ใช้โอกินาวาค่ะ เพราะแบบนั้นอ่ะจะสีเข้มเกินไป มองดูไม่สวยเลยนะคะ ส่วนสีอ่อนเนี่ยจะใช้ของปั้นแป้งค่ะ เทลงไปอย่างละ1ส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำขนมลงไปคลุกได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ พร้อมกับจัดทรงไปด้วย กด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 นะคะ ได้แล้วค่ะ1ชิ้น วางไว้ในถาดที่ปูด้วยกระดาษไขนะ จากนั้นนะคะเราจะมาแต่งลวดลายให้เหมือนกับมันหวานญี่ปุ่นจริงๆค่ะ โดยการใช้ตะเกียบ เจาะเข้าไปค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ โดยใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ ใช้เวลาอบ 15 นาทีนะคะ ขนมของเราก็อบสุกดีแล้วนะคะ แม่ซีพักไว้ให้เย็นลงสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ดูความยืดของเนื้อแป้งก่อนนะคะ ดูค่ะ ความยืดนะคะ ยืดแบบนี้เลย มาชิมกันค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติใกล้เคียงกับร้านกาแฟดังเลยค่ะ ดูแป้งนะคะ มีความยืดหยุ่น เหนียวนุ่ม อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติจะไม่หวานมาก หอมเนย หอมน้ำผึ้ง ไส้ก็เนียนนุ่มละมุนลิ้น ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ